สวัสดีครับทุกคน อันนี้ลง YouTube ไหม
<laughs>
วันนี้ผมอยู่กับ นี่นะครับ SickDuck นะครับ เราจะมานี่ผมเอาเป็นแนวนอนดีกว่า ผมให้เขาเปิดไอ้นี่ให้นะครับ เปิดกาชาให้อ่ะคุณกดเอาไม่ทันละอ่ะกดกดกดอ่ะกดกด
ตัวที่สองตัวที่สาม ตัวที่เฮ้ยนี่มาแล้ว สเต็กจบ นี่อีกตัวหนึ่ง
นี่มีแล้ว
เฮ้ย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 
ม่วง
วัว
โอ้จบแล้ว อ่ะยังได้อยู่ยังได้อยู่
อย่างน้อยเราก็ได้
เดี๋ยวเปิดไอ้นี่ก่อน เปิดแสงให้เยอะก่อน
คือถ้าดูตรงเนี้ย รู้เลยนะว่าแบบ ถ้ามันขึ้นมาเยอะๆ คือแบบได้ skin ซ้ำ
ใช่ แต่เราจะดูตรงนั้นทำไมอ่ะกดต่อครับ เชิญ
มันมีแสงไง อ่ะงั้นปิดแอะ
ปิดปิดอ่ะปิดให้
ขอเชิญหมายเลข A 0 0 7 A
ตัวเดียวครับ
0 0 7 ขอเชิญหมายเลข
ตัวเดียวก็มีไฟได้
A 0 0 7 A
นี่มีไฟเป็นไงอะ
0 0 7 ขอ
มีควัน
ร่วงเลย
เชิญหมายเลข A
ไฟมันดับแล้วเหลือควันเหลือควัน
0 0 7 A
ข้ามไป
0 0 7 ขอเชิญหมายเลข
ไม่
A
ข้ามไหม
0 0 7 A 0
กดข้ามไปเลยกดข้ามไปเลย
จริงๆถ้าข้ามอ่ะ
0 7
มันก็มีโอกาสได้นะ คือแบบ
มันมีโอกาสได้ใช่ แต่ว่าโอกาสมันเท่าไหร่
บางอันมันแบบมันเหมือนแบบ คือมันจะมามันก็มา เคยได้เหมือนกัน อีกรอบนะ
กดไปเลย
ขอเชิญหมายเลข C 0 1 1 C 0 1 1 ขอเชิญหมายเลข
มีไฟเพิ่ม
C
เฮ้ยมีโอกาสมี
สาม
0 1 1 C 0 1
โอกาส อันนี้มีโอกาส
มีตัวคว้าสรุปมีตัวคว้าไป
1 ขอเชิญหมายเลข C
ไม่มีไม่มี
0 1 1
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มาอีกรอบ มาอีกรอบ
1 ขอเชิญหมายเลข C 0 1 1 C 0
เอาไปครับ เชิญ
มันไม่น่าจะได้
1 1
skin ซ้ำสองรอบนะ
ฮะ
มันไม่น่าจะได้ skin ซ้ำสองรอบ
นี่ไม่ใช่เกม HoYoverse
<laughs>
ไม่ใช่เกมแบบหลุด rate สองรอบมีโอกาสอยู่
มีโอกาส
เออ
โอเค ตัวสุดท้ายแล้ว
เสียงนิดนึง
สเต็กนะครับ
อ่ะไป
สเต็ก
เราเด็กว่า
<laughs>
แม่งเอ้ย มีแล้ว
กูชอบว่ะ
ไปครับม
สองรอีบ skin ซ้ำ
เอสคาโกรอบหน้ากูไม่เหลืออะไรให้ไม่เหลืออะไรให้กดละ ดูทรงละ
อย่างน้อยก็ได้ดาว
เอ้ยมาอีกแล้วอ่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ได้ดาวไปแรก
เชียร์ลีดเดอร์มา
ไม่มา ไม่มารอบนี้แปลว่าไม่ได้ว่ามันมีโอกาสอยู่วะ อันนี้พี่ไม่รู้จริงๆว่า
ถ้าเป็นอันนี้มันจะเป็น epic
ไม่มันเป็น epic แล้วมันมีโอกาสเป็น super epic หรือเปล่า
ไม่น่ามี ถ้ามันต้องมีเชียร์ลีดเดอร์
ขอเชิญหมายเลข B 0 2 8 B 0 2 8 ขอเชิญหมายเลข
มันข้ามไหม เนี่ยมันจะเป็น epic อ่ะ
ข้ามไปก็ได้
B 028 B 028 ขอเชิญ
เอาไปครับกดต่อให้หมดครับ
เหลืออีกสอง
หมายเลข B
เหลืออีกสองรอบ
สองรอบสองรอบ
028 B
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
028 ขอเชิญหมายเลข
เอาแล้วเอาแล้ว
มีไฟ
B 028 B
เป็นคนมีไฟ
ไม่มีไฟ
028
เราต้องเป็นคนมีไฟดิวะ
เชอร์ลีเดอร์
มีตัวคว้าไป <laughs>
ไปแล้วหายไปแล้วเชอร์ลีเดอร์ไม่อยู่แล้ว
คุณ Doppelganger มอบตั๋ว arena ให้
เล่นไปแล้วเลย ไม่เล่นแก
โอ้โห
เอาเผื่อมี skin แดงมาเอาลองกดไปเรื่อย
อ่า ได้ มัสตาร์ เฮ้ยปิก นั่นนักกล้ามด้วย
หมดละ ไปครับรอบสุดท้ายแล้วอ่ะกดไปให้หมด
เราสุดท้ายครับ
<coughs>
เฮ้ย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 
มาอีกแล้วเหรอ
ขอเชิญหมายเลข B 029 B
เป็นคนมีไฟไหมครับคุณเป็นคนมีไฟไหม
เป็นคนมีไฟเป็นคนมี
เป็นคนมีไฟ
029 ขอเชิญหมายเลข
ไฟเป็นคนมีไฟ
เป็นคนมีไฟ
B 029 B 029 ขอเชิญหมายเลข
รูปมีตัวคว้าไปเอ้ย
B 029 B 029 ขอเชิญหมายเลข
เป็นคน
B
เป็นคนมีไฟ
แล้วก็มี
029 B 029
คนลักพาตัวไปครับ
หายพี่อยู่
เป็นคน คุณคาดหวังตัวไหนครับ
ขอเชิญหมายเลข
มีหมดแล้ว
เอามีหมดแล้วเหรอ
เออมีหมดแล้ว
C012 C012 ขอเชิญ
เอา
จริงๆมีหมดแล้วจริง
หมายเลข C012
คุณได้มาหรือว่าแลกมาครับ
ๆแลกมา
C012 ขอเชิญหมายเลข
อ่ะเนี่ยดูเลยว่าตัวไหน
มีหมดแล้วเฉย
C012
มีหมดแล้ว
เอาพีค
C012
ตัวอะไรอะ
อ๋อพูดละคี
วูดคีสีฟ้าปะ
เนี่ย
สีแดง
อันนี้ผมก็มีแล้ว
มีแล้ว skin มันสวยจะตาย คุณเอาอะไรมาให้ผมเนี่ย โอ้
ผมเอาดาวมาให้คุณไง
แลกก็ได้ โอ้ยปวดหัวว่ะ
เอ้ยแล้วคุณมีดาวตอนแรกเท่าไหร่
170กว่า
เนี่ย160เสียไปแค่10กว่า
ขอเชิญหมายเลข B
ก็เหมือนกับว่า
ดูหน้าไว้นะครับคุณ
004 B 004 ขอเชิญหมายเลข B 004 B
คุณได้ แล้วคุณเสียดาวไป10 กว่าดวง คุณก็ได้ skin สเต็กมา
ดูไว้นะครับนี่นะครับ
004ขอเชิญหมายเลข
เอาไหน
ตัวอย่าง
B
บอกมีแล้วหมดแล้ว
อันนี้ไม่มีอันเดียวไม่ชอบ
004 B
เนี่ยถ้าได้พูดคี skin ก็ครบแล้ว
004 ขอเชิญหมายเลข B
ไม่ต้องการมีแล้วไง
004 B
โอเคครับพอแล้วทุกคนไปเจอกันครับ
004